เราอยู่ที่ฟีเจอร์ Syllabus ในส่วนของ Assessment weighting เป็นส่วนที่แสดงสัดส่วนคะแนนของแต่ละกิจกรรมว่าคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ โดยอาจารย์สามารถแก้ไขได้ที่ฟันเฟืองทางด้านหลังของ Assessment weighting โดยการกด Edit ใส่เปอร์เซ็นต์สัดส่วนคะแนนในแต่ละกิจกรรม จากนั้นกด Save และสามารถ Add to Diary ได้ About classroom เป็นส่วนที่อาจารย์ต้องการแจ้งให้นักศึกษาเพิ่มเติม เช่น เกณฑ์การให้คะแนน หรือระเบียบการเข้าห้องเรียนเป็นต้น ที่ฟันเฟืองทางด้านหลังของ About classroom จะแสดง Display อาจารย์สามารถเลือกเพิ่มคำชี้แจงที่มีอยู่แล้วได้ โดยเลือกคำชี้แจงที่ต้องการ จากนั้นกด Save Add เพื่อเพิ่มคำชี้แจงใหม่ ใส่หัวข้อของคำชี้แจงเพิ่มเติม ใส่รายละเอียด และยังสามารถ Add to Diary ได้ นอกจากนี้ที่คำชี้แจงที่สร้างไว้แล้ว อาจารย์ยังสามารถ Edit Add to Diary และ Delete ได้ทางด้านหลังชื่อของคำชี้แจง Comment นักศึกษาสามารถออกความคิดเห็นเกี่ยวกับ Syllabus ของอาจารย์ได้ และยังสามารถทำได้แบบไม่ระบุตัวตน พิมพ์คอมเมนต์ คลิกที่ Post as Anonymous เพื่อแสดงแบบไม่ระบุตัวตน และทางด้านขวาสามารถแทรกไฟล์ต่างๆที่ต้องการได้ นอกจากนี้อาจารย์ยังสามารถ Edit และ Delete ได้ที่ฟันเฟืองทางด้านหลังของคอมเมนต์